พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ
101
11
11
10 9 8 7
7 6
6 5 4 3
5 4 3 2 1
2 1
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ร้อยเอ็ด
สุดยอดเลยนะคะ สุดยอด วันนี้นะคะพลุทั้งหมดนะคะ 2,405 นัดนะคะ ตอนนี้ ยิงออกที่หอโหวต101กันแล้วค่ะ
ประงานคู่เมืองร้อยเกินเอบานงามเมืองอีหลี อัญเชิญพระพุทธมิ่งเมืองมงคล
สุดยอดครับนี่คือบรรยากาศความสุข
อัญเชิญพระบรมสารี
ที่กำลังส่งมอบไปให้ทุกท่าน นี่คือพลุที่ยิงจากหอโหวตร้อยเอ็ดหรือตึกร้อยเอ็ดทาวเวอร์ครับ
อ่อนซ้อนเป็นตาละอ่อนซ้อน
โอ้โห
อ่อนซ้อนเป็นตาละอ่อนซ้อนมาเบิ่งสาก่อนแล้วสิสะอ่อนบ้านเฮา บรรจงสร้างจุดรวมใจ น้ำเห็นยามใดกระจูบใดเจ้าเจ้า
สวยงามงดงามอย่างแท้จริงเลยนะคะตอนนี้
คือจังได้ยินเสียงโหวดเบาๆที่บรรพชนคนคงช่วยกันเป่า กล่อมพวกเขา ให้อยู่ดี
โอ้โห
เดี๋ยวเราชมพลุกันไปในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่
ในเวลานี้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านนะคะก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับโซเชียลกันที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีปีใหม่กันนะคะทุกๆคน
สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮงนะคะ
ตั้งสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณีให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัยให้บรรดาปวงท่านสุข
สันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สม
สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวัน
ปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรีสวัสดีวันปีใหม่เธอ สวยงามมากๆครับ ขณะนี้พลุที่บริเวณ
พลุด้านหน้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ
บึงพลานชัยนะครับได้ถูกแสดงขึ้นแล้วอีกหนึ่งชุดนะครับ สุดยอด
ตระการตาจริงๆเลยค่ะตอนนี้
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปี ใหม่ไทย
นี่คือความงดงามเหนือท้องฟ้านะครับที่เกิดขึ้น
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ